อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นิมนต์พระครูบาธรรมเจริญพรคุณไตรภพนุการบัวเชษฐ์บ้านระมะ เจริญพรผู้อำนวยการ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มพิธีบวงสรวงแล้วนะคะ ค่ะเมื่อคืนนี้ก็เป็นพิธีนะคะ สวดมนต์นะคะ สำหรับพิธีเมื่อคืนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงใหญ่นะคะ ให้ พระบรมปฐมองค์จักรพรรดินะคะ องค์ใหญ่นะคะ
สัพพทุกขา วันตุเต ลั่นของกลองชัยเป่าสัง นะโม เมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจทะสะสิภุมโม จะเทวานังวุโธชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา และบารมี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระบันดาลเมือง พระสยามเทวาธิราช ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ท้าวสักกะเทวราช ท้าวมหาพรหม เทพวิษณุกรรม และบรมครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก วันนี้วันดี ศรีชัย อธิบดี ฤกษ์งามยามดี มวลข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกายวาจาใจ ถวายเครื่องสักการบูชา แด่องค์ทวยเทพเทวา ทุกทุกพระองค์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในพิธี การสร้างมณฑป มหาปราสาท สมเด็จองค์ปฐม บรมจักรพรรดิ ให้สำเร็จเรียบร้อยดีงามมั่งคั่ง ឆ្ងាយក៏អោយ មានความสุขความเจริญอายุวิ่งกับแหงเจริญเจริญชื่อบะอะระเรอโยมเด้อ
ค่ะท่านโอ้โหเลขสวยมากเลย น้อยอินดี้ เลขสวยมากเลยทะเบียนรถแอดมินี
อ้อยเกิดเกษตรไทยมหาเกษตรไทย
ที่นู่นก็เหมือนกัน ทั้งสามตัวเลย
อ้อยเมียนกำลังดุตำไรพญาช้างสาร
678
นี่นะโกนเจ้าโม
โอ้ทะเบียนรถสวย จุดธูปวันนี้นะคะบวงสรวงนะคะซึ่งเป็น
อ้อยสรู
วันดีนะคะ
สรูคลูนสรูจัด
เป็นวันมงคล
อ้อยสำเร็จ
มากๆนะคะ ที่มีงานบวงสรวงในวันนี้นะคะ
อ้อยมหาสำเร็จ อ้อยเจียอ้อยจุ่มไหนเป่าสังมานะเป่าสังอย่าเพิ่งหยุดตีของกลองใจไป
จุดธูปเสี่ยงทายในวันนี้ก็ ตัวเลข 3 ตัวนะคะ 678 นะคะ
ให้ลูกหลานเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดัง
ท่านผู้ชมได้รับชมก็ อย่าลืมนะคะ พิมพ์สาธุสาธุด้วยนะคะ
กระจรกระจายไปไกล
ขอให้โชคดีนะคะ
พระอาทิตย์นี่สว่างไสวเจิดจ้าวันนี้นะ หมายถึงว่าการสร้างนี่สำเร็จแน่นอนนะโยมนะสำเร็จแน่นอน เพราะว่าเรามีพระมหาเถราจารย์ มาในพิธีอันเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพระครูภาคธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอบัวเชษ พระครูประกาศพุทธภาคเจ้าบ้านวัดพระธรรมจักรพระครูกาญจนพันธ์โมภาสเจ้าวาดลิเกีย
ค่ะในงานบวงสรวงวันนี้นะคะ ก็มีนะคะหลวงตาสุดนะคะมาด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
โยมตั้งใจนะ
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นพิธีการวางศิลาฤกษ์นะคะ
หลวงพ่อท่าน พระครูประกาศพุทธภาคได้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาจิต แล้วก็เรียนเชิญท่าน ไกรภพดวงอินท่านบุญเจือชมใสท่านประยูนท่านสมานท่านสำราญท่านสาคร ร้อยโทธีรพงศ์ คุณจิตรกองศิลป์และท่านสาธุชนผู้เชิญทั้งหลายได้มารวมกันที่นี่นะเจริญพร แล้วก็กราบอาราธนาบารมีท่านพระครูโอภาสธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอบัวเชษ จะได้มาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ท่านครูบาคำแสนโพธิสัตโต ท่านพระครูกาญจนพันธ์โมภาสนะ และสักขีพยานท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายแล้วก็ บารมี หลวงพ่อสมเด็จสุดนะ วันนี้ท่านก็เมตตามาในพิธีนี้ด้วยนะท่านเป็น พระธรรมทูตสายต่างประเทศแล้วก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่อเมริกาแล้วก็มีบทบาทสำคัญ ทั้งในและต่างประเทศ ท่านก็ได้มาในพิธีนี้ด้วยนะครับ บัดนี้ ท่าน เป็นประธานวางศิลาฤกษ์ในการตอกไม้มงคล ลั่นของกลองชัยเป่าสังเลยนะ ขอพระสงฆ์ที่มาในตรงนี้นะครับ ได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถานะครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ โน evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna. สาธุ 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 โยมอยากให้รวย อยากให้เฮง อยากให้ปังยิ่งขึ้นไป โยมมีเหรียญ 1 บาท 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท แบงค์ 500 แบงค์ 1,000 โยมก็มาอธิษฐานจิต เพื่อร่วมสร้างมณฑปมหาปราสาทให้โยมนะ อาจนะเจตนา อปราปรเจตนา นี่ใน
ค่ะเมื่อกี้นะคะ
แล้ว
ก็เป็น
ช่อง YouTube คุณตะวันทีวี
พิธีนะคะ
ทีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์
พิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
นี่แหละ เป็นการรวมพลังอันยิ่งใหญ่ สายทาน
พ่อแม่พี่น้องนะคะญาติโยมนะคะ
และแมวป่า
มาร่วมงานเยอะแยะมากมายนะคะ
ฉะนั้นเนี่ย แล้วก็มีสื่อมวลชนจากช่องจอม ช่องสงาม ช่องแม็กก็มาโยมนะ แล้วก็
ค่ะ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ขอให้
แล้วก็
ท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ โชคดีเด้อนะคะ ร่ำรวย
ลงไลน์ ลงเฟซโยมนะ ว่าพวกเรานี่ได้มา